หลังจากที่เราจบเนื้อหาในส่วนของครึ่งภาคเรียนแรกที่เป็นในส่วนของหน้าที่ คราวนี้ก็ต้องมาเคลียร์เรื่องชิ้นงานในแต่ละส่วนนะ ที่เคยให้ทำไปด้วยแล้วก็ชิ้นงานใหม่ด้วย <coughs> เพราะว่า คะแนนมันจะต้องมีในส่วนของ เอามาชดเชยกับคะแนนสอบปลายภาค ที่มันจะไม่มี Padlet ยังอยู่ใช่ไหม เพราะจะให้ใช้ส่งงานในนั้นม.2/1 เดี๋ยวครูเปิด Padlet ขึ้นไปด้วยเราจะได้เห็นไปด้วย เด็ก แชร์หน้าจอ
I want some Pampers. I don't know. Can you give me please?
ในส่วนของ
Nine.
อยู่ตรงนี้
I don't know. Can you? Huh?
ในส่วนของ Padlet
What?
แป๊บนึงนะ
Thank you.
รำคาญกูดีมาก
Okay, I win.
นี่หาไม่เจอครับพวกกัน
เดี๋ยวไปเปิดบอล
งานทุกชิ้นส่งรวมอยู่ในนี้นะ ใน Padlet ในล็อกของการส่งงานใส่เข้ามาได้หมดทุกชิ้นเลย แต่ชิ้นหนึ่งที่หลังจากที่จบเนื้อหาในส่วนของวิชา หน้าที่ที่เป็น ความรักชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์ งานชิ้นนี้ส่งได้สองแบบ แบบที่หนึ่งอัดเป็นคลิปส่งมา คะแนนอัดคลิป เต็ม20คะแนน แต่ถ้าไม่สะดวกอัดคลิป ก็ใช้เป็นในรูปแบบของการเขียน แล้วก็ถ่ายภาพส่งมา อันนี้เต็มแค่15คะแนน เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นอัดคลิปดีกว่านะ อัดคลิปบรรยาย ครูพิมพ์ก่อน
ดำและจอ
อัดคลิปบรรยายเดี๋ยวเปลี่ยนหน้าจอแชร์ หยุดแชร์แล้วก็ แชร์
ต้องอัดให้เห็นหน้าไหมอะอาจารย์
เห็นหน้าสิคะ ถ้าไม่เห็นหน้าเธอต้องทำภาพบรรยายประกอบ ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหา เข้าใจไหม
ทำภาพบรรยายดีหวา
แล้วแต่ได้หมดเลยบรรยายประกอบที่เกี่ยวข้องต้องเกี่ยวข้องกับเนื้อหานะ อัดคลิป อัดคลิป ความสำคัญ ของ การรัก ชาติ แล้วก็ ยึด มั่นใน ศาสนา และ การเทิดทูน สถาบัน พระ มหากษัตริย์ รู้สึกว่า คุยย่อลงมาก่อน แล้วก็ขยายตัวอักษรดีกว่า และ บทบาทที่นักเรียนควร ปฏิบัติ ในหน้าที่ ความเป็นพลเมืองที่ดี ของสังคม อันนี้เป็น บรรยายนะ บรรยายความสำคัญของการรักชาติ การยึดมั่นในศาสนา และ การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็บทบาทที่นักเรียนควรปฏิบัติในหน้าที่ความเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม อีกข้อหนึ่งก็คือ ให้หา แล้วก็นำเสนอ พระบรม ราโชวาท รัชกาลที่ 9 1 หนึ่งราโชวาท ออกมา แล้วก็ อธิบาย ว่า สามารถนำไป ประยุกต์ ใช้ในชีวิตประจำ วันได้อย่างไร สุดท้ายก็คือ ให้ <coughs> ใส่ ลงเนื้อหา เอาหัวข้อดีกว่า หลักการทรงงาน 23 ประการ 1 ข้อ ที่เรา ประทับใจและ สามารถนำไปใช้อย่างไร 3 หัวข้อใหญ่นะ เริ่มต้นก็คือบรรยาย แล้วก็3หัวข้อ4หัวข้อ บทบาท แล้วก็นำเสนอพระบรมราโชวาท1ราโชวาท พร้อมกับอธิบายว่าเราสามารถ นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร และ หลักการทรงงาน 23 ประการ 1 ข้อที่เราประทับใจ แล้วเราสามารถนำไป ใช้อย่างไร ตัวเราเองเราสามารถนำไปใช้อย่างไรได้บ้าง จากหลักการทรงงานข้อนี้ ในเนื้อหาในคลิปที่หนึ่งอันที่หนึ่งก็คือ 1 2 3 4 5 5หัวข้อหลักๆเต็มๆนี่คือ20คะแนนนะ ไม่มีหารไม่มีอะไรทั้งสิ้น20เต็มๆ20บวก to be บวก นั่นก็ไปบวกคาบเรียนน่าจะเกือบเต็มละ แล้วเดี๋ยวเหลือ ทุจริตศึกษาอีกประมาณสัก10คะแนน หรือ5คะแนนแล้วแต่เดี๋ยวดูอีกที อ่ะ มีใครสงสัยอะไรไหม แนะนำว่าอันเนี้ยเธอทยอยอัด หรือทำเป็นคลิปออกมาบรรยายก็แล้วแต่อาจจะทำเป็น PowerPoint แล้วก็บรรยายเสียงก็ได้แล้วแต่นะได้หมดเลยหรือจะ โชว์หน้าตาก็ได้พูดเลยก็ได้ พูดขึ้นมาเป็นหัวข้อหัวข้อ แนะนำว่าถ้าจำบทหรือจำ เนื้อหาไม่ได้ พยายามตัดคลิปทีละตอนทีละตอน เข้าใจไหมเธอสามารถตัดคลิปได้นะ หัดฝึกตัดคลิปได้ เพราะตอนนี้โทรศัพท์ก็ ผมเชื่อว่าน่าจะ ทำกันได้อยู่ ถ้าไม่ได้ไม่ถนัดก็ถ้ามีคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็ลองเอาคอมพิวเตอร์มาใช้ เพราะตัวคอมพิวเตอร์เนี่ย ครู มีโปรแกรมแนะนำไว้ใน YouTube แล้ว ซึ่งตัวนั้นเป็นโปรแกรมฟรีถ้าใคร จะโหลด ก็แจ้งครูมาเดี๋ยวครูส่งลิงก์ไปให้ ไม่ต้องไปโดนพวกไวรัสต่ออีก
อัดคลิปทั้งสี่หัวข้อเลยเหรออาจารย์
4 หัวข้อ 5 หัวข้อค่ะใช่ค่ะทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้แต่ถ้าคนไม่สะดวกเลยสักอย่างเลย ก็เขียน แต่เขียนครูก็จะ drop คะแนนลงมาเหลือแค่15ที่เป็นคะแนนเต็ม ถ้าทำได้ตามองค์ประกอบอะไรทุกอย่าง ส่วนอัดคลิปนะถ้าเกิดไม่อัดหน้าตัวเองเธอก็จะต้อง ใส่ภาพที่มันเกี่ยวข้องกับเนื้อหา แต่ถ้าอัดภาพตัวเองก็คือไปนั่งอยู่สักมุมหนึ่งที่มีธรรมชาติอยู่เป็น background สวยๆก็ได้ แล้วก็พูดขึ้นมาเหมือนนั่งคลิปสัมภาษณ์ เนี่ยคำถามข้อที่1โผล่ขึ้นมาอาจจะโชว์คำถามข้อที่1ขึ้นมาแล้วตัวเองก็ให้สัมภาษณ์ หรืออาจจะหาใครมาสักคนมาเป็นเหมือนเป็นพิธีกรให้อยู่หลังกล้อง แล้วก็อยู่ๆถามขึ้นมาว่าบรรยายความสำคัญของการรักชาติ และยึดมั่นในศาสนาแล้วก็เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์หน่อยครับ เราก็อธิบายไป คือไม่ต้องทำอะไรมากเลยคืออัดหน้ากล้องอย่างเดียวเลยแล้วก็อธิบายเนื้อหาไป ถ้ามันมีผิดมีอะไรต่างๆเธอสามารถตัดซอยคลิปได้แล้วก็พูดเฉพาะเนื้อหาส่วนที่ขาดตกบกพร่องไป ไอ้ที่ได้แล้วก็ตัดไว้แล้วก็ใส่ต่อ เพราะว่าถ้าลากยาวบางทีครูเชื่อว่าบางทีอาจจะลืมอาจจะพลาด อันนี้เคสที่หนึ่ง แล้วครูว่าถ้าเกิดทำอัดคลิปได้อะมันจะเร็วสุด เพราะถ้าเรามีเลคเชอร์เนื้อหาอยู่แล้วเนี่ยเราอัดคลิปเราพูดคุยพวกนั้นอ่ะแค่จำสคริปต์ในเรื่องของเนื้อหาให้ดีก็โอเคละ แล้วก็ ถ้าเกิดไม่อัดหน้าตัวเอง อัดเป็นคลิปเธอก็ต้องใส่เป็นหัวข้อหัวข้อหัวข้อมา แล้วก็ ในภาพตอนบรรยายตอบเนี่ยควรที่จะมีภาพสื่อสิ่งเหล่านั้นประกอบเข้าไปด้วย อาจจะมีบรรยายเป็นข้อความออกมาหรือจะบรรยายเป็นรูปภาพที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องเช่น ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยอาจจะมีพระมี สถาบันพระมหากษัตริย์มีธงชาติอะไรโผล่ขึ้นมา ให้เห็น ส่วนในเรื่องของบทบาทหน้า ของนักเรียนที่ ควรปฏิบัติ ในหน้าที่ความเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมเราก็ควรจะเป็นรูปของนักเรียนหรือรูปของสังคมที่กำลังมีความพลุกพล่านอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวข้อง พระบรมราโชวาทก็ยกพระบรมราโชวาทขึ้นมาเลย แต่อย่าลืมว่า ในการกล่าวพระบรมราโชวาทหรือนำเสนอพวกนี้เธอจะต้อง ระบุด้วยว่า เป็นพระราชดำรัส ที่ตรัสณที่ใดแก่ใครเมื่อวันไหน สามส่วนนี้ต้องมีนะ แล้วก็หลักการทรงงานที่เรา ประทับใจ และเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ยังไง5หัวข้อ เท่ากับว่าหัวข้อหนึ่ง4คะแนน4นะ20คะแนนนี่คือหัวข้อละ4คะแนน ในการตอบ พูดง่ายเลยอันไหนดีอันไหนไม่ดีก็อยู่แค่ตรงนั้นอะไม่เกินนั้นอันไหนดีก็เต็มไปแต่ถ้า ประเด็นที่3สุดท้าย คือหนูไม่กล้าเขียนไม่ทำอะไรเลยไม่พยายาม หาสื่อพวกนั้นมาเพิ่ม ก็ให้โอกาสในเรื่องของการเขียน แต่การเขียนก็คือ เหลือข้อละ3คะแนน เพราะจะให้เท่ากับคนที่ทำคลิปมาไม่ได้เพราะอันนั้นคือเขาต้องเพิ่ม เนื้อหา เพิ่มขั้นตอนเข้าไปทำอีก ส่วนคนที่ทำคลิปมาก็การันตีอย่างน้อย20คะแนนเนี่ย โดนหักก็ไม่เกินข้อละ1คะแนน เขียนก็เช่นเดียวกัน ก็ทดคะแนนลงไปเอาเองนะ ก็คือทั้งหมดเบ็ดเสร็จแล้วหักคงไม่เกิน5คะแนนอ่ะเท่าที่ดูอ่ะ แล้วก็ส่งมาใน Padlet ส่งคลิป ส่งไฟล์ภาพ ลงใน Padlet ได้เลย อัปโหลดลงอาจจะอัปโหลดไม่ได้ เธอก็อัปโหลดลงใน Google Drive แล้วก็ส่งลิงก์มา นึกออกไหมหรือถ้าเกิดไม่ลง Google Drive ก็ไปใน Canva ไปใน Canva แล้วก็ทำงานนำเสนอที่เป็น VO อ่ะ แล้วก็ส่งลิงก์ตัวนั้นมา ลิงก์ของงานนำเสนอตัวนั้นมา ทางที่ดีส่งปุ๊บ ทักแจ้งครู ครูจะได้รีเช็ค แล้วก็จะได้แนะนำขั้นตอนในการส่ง ว่าส่งวิธีไหนได้บ้าง คือทำพูดง่ายๆทำคลิปลง อาจจะเธออาจจะอัปโหลดคลิปตัวเองลง YouTube ก็ได้ แล้วแต่ แล้วก็ส่งลิงก์ YouTube นั้นมา เพื่อไม่ให้ลำบากในเรื่องของ อะไรอะ เนื้อที่ เพราะบางทีส่งมาในMessenger มันก็จะมีเนื้อที่กำกับอยู่ โอเค มีใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนไหม มีไหมถ้าเข้าใจแล้วยกมือ โอเค งั้นวันนี้จบเพียงเท่านี้ เนื้อหาตรงนี้ส่งภายในสิ้นเดือนนะ อาทิตย์หน้า มีเวลาทำ10 วัน เดดไลน์สุดท้ายคือใครจะส่งช้าสุดก็คือ30หลังจากนั้นปรับ ช้ากว่านั้นปรับนะ ปรับอีก3คะแนนลงไป ถ้าเลยจากอาทิตย์หนึ่งก็เรียบร้อยอีก งานงอกอีก เพราะฉะนั้นอย่าให้ดินพอกหางหมูนะคะ แล้วก็เราจะเหลือสัปดาห์หน้า เดี๋ยวนะ สัปดาห์หน้าวันที่27กับวันที่4เดี๋ยวจะอาจจะสอนในต้านทุจริตศึกษาเข้าไปให้นิดนึง แล้วก็ให้เวลาในเรื่องของการทำชิ้นงานละ ก็คือเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาปิดคอร์สในส่วนของต้านทุจริตศึกษา
แล้ว
แล้วก็ปิดคอร์สเลย เข้าใจไหมแล้วก็ปิดคอร์ส คราวนี้เคลียร์งานอย่างเดียว ถ้ามาเจอกันก็คือคุยกันก็คือเนี่ยคุยแค่ชิ้นงานว่ามีงานอะไรบ้างใครยังขาดตกบกพร่องอะไรบ้างแล้วก็ให้ทำชิ้นงานพวกนั้นเสริมเข้ามาส่ง โอเควันนี้จบเพียงเท่านี้ บอกฉันจ้ะ
นักเรียนเคารพ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณครับคุณครู
ครับ ใครจำหัวข้อไม่ได้เดี๋ยวครูใส่ให้ในคลิปนะ